สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตนะครับสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ก็จับตาดูนะครับความนะสัมพันธ์ที่เราหองแลแหงนะครับระหว่างทางรัสเซียนะครับกับสหรัฐนะครับที่เป็นผู้นำของกลุ่มเนโต้เนี่ย มันจะแรงขึ้นหรือเปล่านะครับเมื่อสหรัฐนะมีแผนนะที่จะยึดทรัพย์นะครับของรัสเซียมาดูข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้กันนะครับ การเตือนแบบตาต่อตาฟันต่อฟันของปูตินนะครับขณะสหรัฐวางแผนโอนทรัพย์สินนะครับที่ยึดมาของรัสเซียในแก่ยูเครน รัสเซียเตือนนะครับของการกระทำทางกฎหมายต่อสหรัฐ เสนอนะครับที่จะขายทรัพย์สินที่ถูกแช่แข็งของรัสเซียจุดชนวนการวิวาทครั้งใหญ่ การล่วงล้ำต่อทรัพย์สมบัติของรัฐเครมลินนะครับโกรธเป็นควัน สหภาพยุโรปนะครับจะตามหลังการทำของสหรัฐต่อการยึดทรัพย์สินนะครับของรัสเซียหรือไม่บรรดาความตึงเครียดนะครับกำลังพอกพูนเพิ่มขึ้นระหว่างสหรัฐและรัสเซียท่ามกลางสงครามที่กำลังดำเนินไปในยูเครน รัสเซียนะครับได้เตือนสหรัฐเหนือหนึ่งการออกกฎหมายที่จะส่งผ่านทรัพย์สินที่ถูกแช่แข็งของรัสเซียสู่เคียฟ เครมลินนะครับได้ข่มขู่บรรดามาตรการตาต่อตาฟันต่อฟันและยังได้เตือนของการกระทำทางกฎหมายต่อสหรัฐอีกด้วย รัสเซียเตือนไบเดนกล่าวโดยดมิทรี เปสคอฟโฆษกเครมลินนะครับว่า พวกเราเคลือบแคลงสงสัยเป็นอย่างมากเกี่ยวกับสิ่งนี้ เนื่องจากสิ่งนี้โดยเนื้อแท้เป็นการทำลายล้างของบรรดารากฐานต่างๆทั้งหมดของระบบเศรษฐกิจนั้น สิ่งนี้คือหนึ่งการล่วงล้ำต่อทรัพย์สมบัติของรัฐต่อทรัพย์สินต่างๆของรัฐและต่อทรัพย์สมบัติของเอกชนไม่มีเครื่องมือใดที่สิ่งนี้ควรได้รับรู้นะเป็นเช่นการกระทำทางกฎหมาย มันเป็นสิ่งผิดกฎหมายและสิ่งที่ตามมามันจะอยู่ภายใต้บรรดาการกระทำต่างๆของการตอบโต้เอาคืน และ การดำเนินการทางกฎหมาย ความพยายามนั้นจะซับซ้อนมากแต่จะสร้างความเสียหายที่รุนแรงต่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของสหรัฐ ถ้าหากบรรดาผู้มีอำนาจรับผิดชอบของสหรัฐในที่สุดอนุมัติกฎหมายนั้นที่เกี่ยวกับทรัพย์สินของรัสเซียถ้าหากมาตรการต่างๆเช่นนั้นได้ถูกนำมาใช้แน่นอนที่สุดบรรดานักลงทุนต่างๆจำนวนมากจะคิดสิบครั้งสิบตลบนะก่อนการลงทุนต่างๆใดๆในเศรษฐกิจอเมริกัน หรือ นะครับการจัดเก็บนะทรัพย์สินต่างๆของพวกเขาทั้งหลายที่นั่น ในขณะที่นะครับประธานสภาดูมานะครับ วิยาเชลาฟนะครับโวโลดินยังได้ส่งหนึ่งข้อความที่ดุดันต่อสหรัฐ โวโลดินนะครับได้กล่าวว่ารัสเซียอาจจะสามารถผ่านบรรดากฎหมายต่างๆที่สมมาตรกันที่จะอนุญาตนะครับมอสโกที่จะยึดครองทรัพย์สินต่างๆของตะวันตก โวโลดินนะครับได้เสริมเพิ่มอีกว่ากฎหมายนั้นได้ถูกออกแบบเพื่อที่จะยั่วยุให้สหภาพยุโรปที่จะใช้ก้าวย่างที่คล้ายคลึงกันต่อรัสเซีย โวโลดินนะครับได้กล่าวอ้างหนึ่งการใช้กฎหมายที่คล้ายคลึงกันของสหภาพยุโรปจะกำลังเป็นการทำลายล้างสำหรับเศรษฐกิจของยุโรป ผู้ช่วยอีกท่านหนึ่งนะครับของปูตินได้กล่าวว่าบรรดาชาวยุโรปจะสูญเสียมากกว่ารัสเซียถ้าหากพวกเขาเดินตามหลังการนำของสหรัฐ ผู้ช่วยปูตินนะครับเตือนยุโรปกล่าวโดยวาเลนติน่า แมตวีเยนโกนะครับประธานของสภาสูงสุด สภาสูงนะครับของรัฐสภานะว่า พวกเรายังได้มีหนึ่งคำตอบนะที่เตรียมพร้อมไว้พวกเรามีหนึ่งร่างกฎหมาย ซึ่งนะพวกเราพร้อมที่จะพิจารณาอย่างทันทีทันใดต่อบรรดามาตรการตอบโต้เอาคืนต่างๆและบรรดาชาวยุโรปจะสูญเสียมากกว่าที่พวกเราเป็น สภาผู้แทนราษฎรสหรัฐนะครับได้อนุมัติความช่วยเหลือทางการทหารแก่ยูเครนในวันเสาร์พวกเขาบรรจุการจัดหาที่จะขายทรัพย์สินของรัสเซียที่ถูกยึดมาและส่งเงินที่ได้นะครับสู่ยูเครนนะครับวันข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้เนี่ย กำลังบอกเราว่าสหรัฐเนี่ยกำลังมีแผนการนะครับจะยึดนะทรัพย์สินที่ยึดมาจากทางรัสเซียแล้วขายออกไปแล้วเงินเนี่ยส่งไปช่วยยูเครนนะครับซึ่งรัสเซียก็ไม่พอใจอย่างมากเพราะว่าการกระทำเช่นนั้นเนี่ยมันคล้ายๆกับการปล้นนะ นะทรัพย์สินของชาติต่างๆของรัฐเนี่ยทำแบบนั้นไม่ได้รวมถึงอาจจะไปยึดทรัพย์ของเอกชนด้วยสมบัติของเอกชนด้วยนี่ไม่ได้นะครับมันทำให้นักลงทุนทั่วโลกที่จับตาดูอยู่เนี่ยมันไม่มั่นใจไงว่าถ้าไปลงทุนในทรัพย์สินของสหรัฐนะของอเมริกันเนี่ยแล้วเกิดมีปัญหาขัดแย้งกันอย่างนี้นะครับเราไปยึดของเขาเนี่ยนะโดยข้ออ้างต่างๆแล้วก็แต่ ก็รับการนะโต้ตอบกลับเอาคืนทางรัสเซียก็ขู่เหมือนกันว่าถ้าเกิดสหรัฐทำเช่นนั้นเนี่ยนะสภาของรัสเซียก็จะทำเช่นนั้นเช่นเดียวกันนะครับยึดทรัพย์ของตะวันตกอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็วุ่นวายกันใหญ่แหละครับติดตามสถานการณ์กันต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ